สวัสดียามเช้าจ้า พาเด็กๆนะคะ เตรียมพร้อมคุณนายจะไปใส่บาตรกันนะคะ ไปใส่บาตรกันนะคะ ไปไป พระอาจารย์มาแล้ว <laughs> เอากระตา เอากระตาไปใส่บาตรเลย ถือดี ถือดี จับได้บ่ละสองห่วงเลยเจ้าสีห่วง รุด เอา ใส่เบิ่ง
เก็บ เก็บ เก็บ
ไป ถือดีเด้อ ไปใส่บาตรนะคะ เด็กๆ ยามเช้าๆ โอ้ย ค้างไว้ก่อนเด้อ ลืม ค้างไว้ก่อน ใส่บาตรนะคะ แม่น
สวย นิ่งๆ นิ่งๆ สวย
คนสวยมาใส่บาตรนะคะ อ่ะ นั่งลง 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 โอ้ย หนักดากหนักก้น
ดีดีดี ดี ดี รู้จักดีไหม
เออ นั่งดี นั่งดี ใส่บาตรยามเช้านะคะ
เก็บ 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 นอน
ขอโทษนะ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา ทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวาฑันติ อายุวัณโณ สุขังพะลัง เสียง เสียง อย่าดื้อนะ นะ อย่าดื้อนะ รู้ไหม นะ รู้เปล่า
สาธุ เต็มถนนเลยพี่น้องเอ้ย
มา มา
มา มา มารถเพิ่น ไปแล้ว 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 หาหม่องเล่นก่อน เฮ้ย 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 ไป เออ ไอ้ ออกกำลังกายยามมื้อเช้า ไอ้นักฟุตบอลทีมชาติพี่น้อง ซ้อมไว้ บ่มีบอลเนาะ เฮาบ่มีบอล เฮาก็เอาล้อรถก่อน นักฟุตบอล ซ้อมขาหน้าขาหลัง เอ้า เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ซ้อม ซ้อมมึง ไอ้ เยอะ <laughs> มีคนอยากเล่นนำเด้อ ตังไปเล่นนำบ่ตัง ตังก็บ่กล้าเข้าใกล้เด้อ ถ้าเล่นแบบนี้ ป่าแตกปานนี้ ตังก็บ่กล้าเข้าใกล้ดอก ไปแล้วพุ่น ไปแล้ว ออกกำลังกายจักหน่อย ถือมา ถือมา
เก็บมา เก็บมา มา เก็บมา
ไอ้
มา มา เออ เออ มา มา
ไปแล้ว ไปแล้ว
มา มา ไปอีกแล้ว มา มา เก็บมา เก็บ เก็บมา
เข้าป่าไปแล้ว เด็กน้อยเข้าป่าไปแล้ว เออ ถอยหลังก็เป็นเอา เออ ถอยหลังก็เป็นแล้วเด้อตอนนี้พี่น้อง
มา มา มา
เฮ้ย มักแฮง โอ้ย โอ้ย ดุดดินแล้ว ดุดดินแล้ว ถืกใจ ถืกใจมีล้อ คนติดล้อเนาะ เอาล้อไปก่อน อยากได้ล้อติล่ะ
ได้สามล้อแล้ว
ได้สามล้อแล้ว <laughs> สิเอาจักล้อ พ่อใหญ่อ้วนสิเอาจักล้อ หกล้อ
10 ล้อ
เอา 10 ล้อ
ได้สามล้อ
<laughs> ได้สามล้อแล้ว เอ้า ใกล้แล้ว
เอามาอีก ให้ 7 ล้อ
ไอ้ยา อยากได้ล้อแล้วพี่น้อง เด็กน้อย
สามล้อแล้ว เจ็ดล้อ
ได้สามล้อแล้ว
ต้องครบ 10
เดี๋ยว ไอ้ เออ อย่ามาทางนี้เด้อ มักหลายพุ่น ย่างไปซื่อๆ ขาหลังพร้อมได้พุ่น <laughs> ขาหน้าเตะบ่ได้ ขาหลังเตะดีกว่า ไปซ้าย
ถอย บ่มี ถอย ขากูสู้ ถอย ถอย บ่มีดอก เขาบ่ได้มา ถอย
เออ
มา มา โอ้ย มาอีกตัวละนะ นี่นั่น มา กูไปหากู มา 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 มาเลยนี่นั่น มาพี่ มา มา
อยากไป เด็กน้อยอยากไป โอ้ย เป็นอิหยัง ขาอ่อน โอ้ย ไอ้ โอ้ย เอ้ย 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 เอ้ย
ไปพุ่นละ เอ้ย เขาปะอ้อยเขาไปดิ
เอ้ย ท่อน้ำ ท่อน้ำ ท่อน้ำก็สิแตก มา มา ไป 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 กลับบ้านเร็วๆ พ่อใหญ่อุ่นได้แล่นนำล้อให้ลูกสาว มา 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 ไป ไป สาวติดล้อ อันนี้ช้างติดล้อเด้อพี่น้องนี่ บ่แม่นเงินติดล้อเด้อ <laughs> เอ้ย เอ้ย ไปแล้วพ่อใหญ่อุ่น ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย เฮ้ย